สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะตอนนี้ ก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วก็ <laughs> มีนัดเจอกันข้างทาง กับลุงพลใช่ไหม <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้นะเราน่าจะขอไปตอนสายๆหน่อย
สายๆหน่อย
สายๆหน่อย
กว่าจะเต็มของ
จะเตรียมขอไปดูคอกวัวควายด้วยเนาะ
ครับ
แล้ว ก็เลยลุง ตอนโทรบอกลุงอ่ะออกมาแล้วจากจำปาดง
ครับ
แล้วลืมทิ้ง เลเซอร์ไว้
เลเซอร์ไว้ให้
ก็เลยนัดพอดีลุงกลับไปส่งตาชาญที่บ้านเนาะก็เลยจะเจอกันที่เตางอย
เตางอยพอดี
จะส่งของให้กันเด้อ <laughs> ส่งเลเซอร์ให้ลุงเอาไปทำก่อนที่เราจะไปพรุ่งนี้นะคะเพราะเราน่าจะไปถึงสายเนาะ
ครับ จ่ายให้ลุงจับก่อนก็ได้
ให้ลุงเขาจับระดับไปรอนะคะ
วางแบบรอ
เพราะว่าเราจะต้องกลับไปที่บ้านไปเตรียมของเพื่อที่จะไปอยู่หลายวันเนาะ
ครับ
อยู่หลายวันเนี่ย ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเตางอยเราออกจากสกลเนาะ
ประมา ณ10 โลนี่แหละก็ถึงแล้ว
ลุงพลก็ออกจากกกอกนะคะก็
พอดีคนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทางนัดเจอกันที่
ครับ
หน้าเซเว่นเตางอยนะคะ
เซเว่นเตางอย อืม
หาหมอเสร็จก็ไปแวะซื้อกับข้าวเนาะเพราะว่ากลับไปก็คงยายโซก็คงปิดร้านแล้วนะคะ
ร้านเราก็ซื้อไปกินละกลัวเกรงใจไอโซแล้ว
ก็โทรถามลูกๆด้วยแล้วลูกๆก็อยากกินข้าวมันไก่นะคะก็เลย <laughs> ต้องไปซื้อให้นะคะ ของเจ้าคุณกับมาริโออยากกินข้าวมันไก่นะคะส่วนโพกินข้าวต้มนะคะก็ซื้อหมูอะไรนะหมูฝอย นะคะแต่ไม่ใช่หมูหยองนะหมูฝอยที่เขา ทำนะ เป็นกล่องๆนะคะ กินกับข้าวต้ม
ลุงก็ลงเขามาแล้วแกบอกว่า
นะ
ถึงมอขบุ
ก็น่าจะ
ไปก็พอดีแหละคนละครึ่งทางเลย
พอดีกันเนาะคนละครึ่งทาง เดี๋ยวนะลุงก็ วันเนี้ยที่ไม่ได้ทำงานที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ลูกกับป้าก็ต้องมาธุระ
ที่สกลนคร
ก็นัดกันเป็นพรุ่งนี้นะคะวันนี้พอดีก็มาหาหมอที่สกลด้วยก็เลยกะว่าจะกลับไปเก็บข้าวของที่กกอก เพื่อที่จะ
ถ้าได้ทำงานวันนี้ก็จะ ไม่ได้มาเนาะ อันนี้ก็ได้มาอยู่ดีแหละว่ามันมาหาหมอเนาะ มาหาหมอ
ว่า มัน
มันทนไม่ไหวแล้วมันคัน
ทนไม่ มันคันด้วยแล้วก็
ปวด
พอหายคันก็ปวดเนาะมันตึงเหมือนเนื้อจะปีเลยนะคะ ร้อนออกร้อนจับดูผิวเราอะตรงที่มันเป็นขึ้นตุ่มอะมันจะร้อนมาก เหมือนเวลาเราเป็นไข้แล้วเราแตะที่หน้าผากอะมันจะ ร้อนอย่างนั้นนะคะ แต่ขาข้างขวานะมันเป็นหนัก ก็ <coughs> เจอกันครึ่งทางกับลุงพลนะคะ ส่งของให้กันก่อน <laughs> ว่าเรียกว่าส่งของให้กันนี่ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามมาไปเล่นอีก <laughs> ส่งเลเซอร์ให้ลุงพลนะคะ
จับระดับมันจะได้แม่นยำ
ใช้เลเซอร์จับระดับนะคะ เพราะว่า มันติดรถมา แล้วเราก็ ลืมไปว่าเราต้องทิ้งไว้ที่จำปาดงอะเนาะ พอโทรบอกลุงแล้ว เราถึงวานอนแล้วไงว่า วันนี้เราจะขอมาหาหมอแล้วก็ขอกลับกกอก ก็ได้รู้ว่าลุงก็มาส่งตาชาญที่กกอกนะคะ
ลุงก็บอกว่าผมจะกลับกกอกอยู่
ลุง ตอนแรกอะถ้า หาหมอคิวไม่ยาวนะ มันก็ได้กลับแล้วแหละเนาะ อันนี้มันเป็นคลินิกกึ่งโรงพยาบาลนะคะลูก เขาเรียกอะไรคนไข้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ค่ะ
ต่อไปเลย
ตอนนี้ก็ถึงเตางอยแล้วค่ะ ดูว่าใครจะถึงก่อนกัน <laughs> เราน่าจะถึงก่อนไหม ถ้าลุงถึงก่อนถือว่าลุงขับเร็วมาก <laughs> อ๋อเราถึงก่อนนะ จอดรอ หน้าโลตัสนี่แหละ พี่ตามลงไปเอาของ ท้ายรถ รอ นี่นะคะ ที่จะเอาให้ลุงจะส่งของนี้นะคะ ให้ลุงนัดเจอกัน หน้าเซเว่น <laughs> นะคะ มาแล้วนะคะ คุยทางนี้ เดี๋ยวรถสอยดาก
หลาย
มันน่าแพ้ไปเหรอ
ไม่ดีครับ
เนี่ย หยุด
มันตึงมันไข่
มันตึงมันไขจนว่ายางท่องหรือไม่ได้ อัน
ไปหาหน่อไม้
ยุ่งครบแล้วมันล่าหมดน้ำมึกพี่นะหุ่นหมดเลย
ก็แม่นอันนั้นบ่ มันบ้านขึ้นบ่ มันผื่นเนี่ยเขาเอิ้น
และนี่
มันตึงเลยอ่ะ
ตึง แผล
มันเป็นตัวมันก็ได้มันก็ปูดเนี่ยก็ยุ่งขบเฮามัน
เนี่ย
แข็งๆนะเป็นกระดันนะ
มันเป็นจะมองหัน
นี่ก็มีพี่
นี่เต็ม หมอว่าแม่งเป็นแมลงกัดต่อย
แเออแห้งเกาแห้งลามไปเต็ก
และ มันอักเสบ เดี๋ยวมื้ออื่นเราไปสายๆเด้อ จ้า เมื่อเก็บเต็มของก่อนไปอยู่หลายมื้อเลยล่ะบัดนี้
เออเต็งสุดท้ายแต่เช้านี้
ส่งไปอยู่กี้เลยกะ
อ๋อ
เขามาบดอันนี้อยู่ ให้เขามาบดดินนี่มาเช้านี่
ครับ
เขามาดินใหม่นะ
เดี๋ยวเจ้าเหลนนะพี่แหละอันเจ้าที่นั่นจะก่อนเบาะเหลนไปทางคุณ
เดี๋ยวต้องไปว่าเดี๋ยวอยู่หน้างานพุ่นแล้ว
ครับ
จ้ะ
ไปนำเอง
สองคนนี่แหละ
โอ้
ส่งอีพอ ส่งอีพอแน่แล้วก็
ครับ
มีชาวไทยบ้านนอกมานำมีอยู่กี้มานำมีไทยบ้านนอกกับส่งไทยบ้านนอก
โอ้มันเมื่อรถเพิ่นเนาะ
ไปจ้ะ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่อยไปค่อยมาจ้าจ้า จ้า
คุณอะไร
จ้า จ้าจ้า ก็ ส่งของเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับกกอกนะคะลุงพลกับจำปาดงนะคะ ไปแล้วมากับป้าแตน สองคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ